สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ SCADA Bootcamp from Zero to Hero นะครับ ในวิดีโอแรกอันนี้นะครับ เราจะยังไม่ทำการเริ่มเขียนโค้ดหรือว่า Setup ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นการปรับความเข้าใจ แล้วก็พูดถึงความคาดหวังของการเรียนรู้ของเราในซีรีส์นี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องพูดถึงเป้าหมายก่อนนะครับ เป้าหมายของเราในซีรีส์นี้นะครับ ก็คือจะพยายามเขียน SCADA Application นะครับ โดยที่ไม่ใช้ Black Box นะครับ Black Box คืออะไรครับ Black Box คือสิ่งที่เราไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไงนะครับ หากวันนี้เราอยากได้ระบบ SCADA ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีหลายตัวเลือกนะครับ เช่นไปซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปในตลาดนะครับ ซึ่งต้นทุนเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะครับ แถมต้นทุนเนี่ยยังแปรผันตามจำนวนแท็กข้อมูลนะครับที่เราจะอ่านออกมาด้วยนะครับ หรือ สอง อาจจะเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับที่นำไปต่อแล้วทำให้เราสามารถมอนิเตอร์สถานะของ PLC หรือเครื่องจักรจากภายนอกได้นะครับ แต่ข้อมูลไม่ได้อยู่กับเรานะครับ ข้อมูลไปอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นนะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็น black box เพราะว่าวันหนึ่งจะหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แถมเราเนี่ยไม่ได้มี full control ของระบบอันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากปรับความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าที่เราจะเรียนไปหลังจากนี้เนี่ยครับคือเราจะพยายามทำระบบของตัวเอง โดยพึ่งพาซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์จาก third party ให้น้อยที่สุดนะครับ ในโมดูลที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเริ่มจากการปูพื้นฐาน C Sharp นะครับ ซึ่งคือภาษาอเนกประสงค์ที่เดี๋ยวจะเรียนรู้กันครับว่ามันมีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างนะครับ มันมี syntax มันเขียนใช้งานยังไง มีคอนเซปต์อะไรที่ต้องรู้บ้างนะครับ แล้วในโมดูลที่สองเนี่ยเราจะเริ่มลงไปในส่วนของการเขียนแอปพลิเคชัน ทั้งตัว Desktop และเว็บร่วมกันกับ Database นะครับ และในโมดูลที่สามเนี่ยก็คือการเอาความรู้นะครับ ทั้งโมดูลหนึ่งโมดูลสองบวกกับความรู้ฝั่งฮาร์ดแวร์เนี่ยมารวมกันกลายเป็น SCADA Application ที่ทำให้เราสามารถมอนิเตอร์สถานะของ PLC หรือว่า Device อะไรก็ได้ จากที่ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าระหว่างที่เราเรียนไปเนี่ยจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายนะครับ เราก็จะเรียนคอนเซปต์อะไรมากมายนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยคอนเซปต์เหล่านี้เนี่ยจะมีในส่วนของที่ต้องเรียนเพื่อให้รู้ เพราะมันเป็นโครงสร้างของภาษาหรือระบบนะครับ กับสิ่งที่รู้ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ใช้จริงแน่นอนในขณะที่เรากำลังเขียน SCADA Application นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเรียนคอนเซปต์ต่างๆนะครับ ให้คิดเสมอว่ามันจะมีส่วนที่เราจำเป็นต้องรู้ และเรารู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้นะครับ ในคอร์สเนี่ยเราจะพยายามทำให้เนื้อหาเนี่ยครอบคลุมค่อนข้างมาก เพราะว่าในอนาคตหากนักเรียนอยากจะไปทำการ Customize หรือว่าต่อยอดระบบไปมากกว่าตัวอย่างในบทเรียนเนี่ยนักเรียนจะสามารถทำเองได้นะครับ ถัดมานะครับในซีรีส์นี้เราจะยังไม่ใช้ฮาร์ดแวร์ในโมดูลที่ หนึ่ง และโมดูลที่สองนะครับ เพราะว่าโมดูลที่หนึ่งและโมดูลที่สองเนี่ยเราจะโฟกัสแต่เรื่องของการเขียนโค้ดและการเขียนแอปพลิเคชันนะครับ จะใช้แค่คอมพิวเตอร์ ซึ่งแน่นอนครับคอมพิวเตอร์ของนักเรียนยิ่งแรงยิ่งดีนะครับ เวลาเราทำการเขียนโค้ด compile โค้ดเนี่ยมันจะรวดเร็วกว่านะครับ จากนั้นพอเราขยับไปที่โมดูลที่สามนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการสอนนักเรียนเนี่ยจะเป็นในรูปนี้นะครับ ในรูปเนี่ยครับคือเครือข่าย Modbus ที ซี พี ไอ พี ของเรานะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ PLC สอง ตัว ซึ่งเดี๋ยวจะทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะดึงข้อมูลมานะครับ แล้วแน่นอนครับ PLC เนี่ยถึงแม้ว่าในตัวอย่างที่ผมใช้จะใช้ยี่ห้อ Amsa Motion นะครับ เพราะมีราคาที่ไม่แพงนะครับ หากนักเรียนคนไหนมี PLC เฉพาะนะครับที่นักเรียนอยากจะใช้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ขอให้ PLC นั้นเนี่ยรองรับการสื่อสารผ่าน Modbus ที ซี พี ไอ พี ก็พอนะครับ จากนั้นเราก็จะมีตัว HMI นะครับ ซึ่งในตัวอย่างของผมนี้จะใช้ของยี่ห้อ Samkoon นะครับ ซึ่งจะมีการรองรับตัว Modbus ที ซี พี ไอ พี นะครับ จากนั้นก็คือจะมี Networking Switch นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ตามร้าน ไอ ที ทั่วไปนะครับ ระบบตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ผมจะใช้ในโมดูลที่สามนะครับ พอใกล้ถึงเวลาเรียนโมดูลที่ สาม แล้วนักเรียนค่อยมาไล่หาอุปกรณ์ตรงนี้ก็ยังทันครับ ถัดมานะครับเราจะมาพูดถึงภาพกว้างๆของระบบที่เราจะทำก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะเรียนรู้ลึกเข้าไปในแต่ละส่วนของเนื้อหานะครับ อยากให้เห็นภาพกว้างๆก่อนว่า architecture ของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งเนี่ยคือเราจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งที่เป็น desktop ที่สามารถเอาไป install ได้ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องคอมในองค์กรของท่านนะครับ แล้วคอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็มีหน้าที่ดึงข้อมูลจาก device ซึ่งก็คือ PLC สอง ตัวนี้นะครับ จากนั้นตัว desktop client เนี่ยครับก็จะส่งข้อมูลนะครับไปบน database ซึ่ง database เนี่ยเราก็จะเป็นคนออกแบบและสร้างมันขึ้นมาเองนะครับ แล้วเราจะเก็บ database นี้ไว้บน cloud นะครับ เดี๋ยวจะพูดเนื้อหาตรงนี้ลึกขึ้นในโมดูลที่สองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีตัว web client นะครับที่เราก็เขียนขึ้นมาเองเหมือนกันครับ ดึงข้อมูลจาก database เนี่ยมาแสดงผลให้เราสามารถดูสถานะของเครื่องจักรที่ไหนก็ได้นะครับที่มีอินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ ซึ่งฝั่งทางซ้ายเนี่ยครับก็คือซอฟต์แวร์นะครับคือสิ่งที่เราจะเรียนกันในโมดูล หนึ่ง สอง สามเนี่ยจะทำตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวพอถึงโมดูลที่สามเนี่ยไว้ผมจะพูดอีกทีหนึ่งว่าการเชื่อมต่อการ config ทำยังไงนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่ท่านเห็นในฝั่งซอฟต์แวร์นี่แหละครับเราจะใช้ C Sharp ในการเขียนมันเป็นหลักนะครับ อันนี้เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องมีพื้นฐาน C Sharp ที่แน่นนะครับคำถามถัดมาก็คือทำไมถึงต้องเป็นภาษา C Sharp ด้วยทำไมถึงไม่ใช้ภาษาอื่นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ C Sharp เนี่ยเป็นภาษาที่เราเรียกกันว่า static type language นะครับ พูดง่ายก็คือทุกๆ ตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาในภาษานี้เนี่ยเราจำเป็นต้องระบุชนิดข้อมูลของมันที่ชัดเจนนะครับ มันจึงทำให้การเขียนโค้ดเนี่ยเกิดโอกาสผิดพลาดได้ยากนะครับ แถมเวลา compile แล้วโปรแกรมเนี่ยทำงานได้เร็วนะครับ อีกทั้ง C Sharp เนี่ยเป็นภาษาที่เขาเรียกกันว่า high level language นะครับ เป็นภาษาที่ไม่ละเอียดจนเกินไปนะครับ และมีเครื่องทุ่นแรงที่ช่วยเราเขียนโค้ดได้เยอะนะครับ มี library หรือว่าโค้ดที่คนอื่นเคยเขียนมาก่อนให้ใช้เยอะนะครับ จากนั้นเนี่ย C Sharp เนี่ยเราเรียนภาษานี้ไปเราสามารถเขียนแอปพลิเคชันได้อเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Desktop นะครับ เป็นเว็บ เป็น mobile เป็น Gaming IoT เอ ไอ พวกนี้จริงๆเราได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าในเนื้อหาของเราเนี่ยจะโฟกัสไปที่ Desktop กับเว็บนะครับ แต่เนี่ยจะเห็นว่าการที่เรารู้ C Sharp นะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำงานในสายด้านโรงงานหรือ SCADA เนี่ย เราสามารถเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปต่อยอดในสายงานอื่นได้นะครับ อาจจะไปเขียน Mobile App หรืออาจจะไปเขียนโมเดล Train Dataset เพื่อทำ Machine Learning ก็สามารถทำได้นะครับ ถัดมานะครับ C Sharp เนี่ยเป็นภาษาที่ Open Source นะครับ แต่ก่อนเนี่ย C Sharp จะขึ้นชื่อว่าเป็นภาษาของ Microsoft นะครับ แล้วก็เขียนและสามารถรันได้บนระบบปฏิบัติการ Windows เท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่นะครับ C Sharp เนี่ยเป็นภาษาที่สามารถเขียนแล้วเอาไป deploy บน โอ เอส นอกเหนือจาก Windows ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Linux หรือว่า Mac โอ เอส นะครับ แล้วก็ C Sharp เนี่ยเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ เรียนรู้ได้ไม่ยากสำหรับมือใหม่ และเป็นภาษาเนี่ยที่ตลาดมีความต้องการสูงนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเรียนภาษา C Sharp นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยค่อยๆใช้เวลาไปกับมันนะครับ สร้างพื้นฐานให้แน่น เพื่อที่เวลาเราเรียนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถเรียนต่อไปได้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วหากเราเจอจุดไหนที่มีปัญหาหรือไม่เข้าใจนะครับ ให้ลองดูซ้ำหรือถามอาจารย์เพื่อเคลียร์ข้อสงสัยนะครับ โอเคครับ ไว้เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะมาเริ่มทำการ set up สภาพแวดล้อมเพื่อเขียนโค้ดกันนะครับ